สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและทั่วโลกนะครับ สำหรับวันนี้ครับช่องครูธรรมรงค์ channel ก็มีประเด็นดีๆ ที่จะมาพูดคุยกัน ถือว่าเป็นประเด็นที่ เป็นประเด็นที่ท้าทายสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการนำทีมของบอสโจนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทีมงานและบอสโจจะต้องหาวิธีการว่าง่ายๆสักครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิรักษาฐานแฟนคลับที่มีหลายอยู่แล้ว ให้เพิ่นยังคงอยู่ยังติดตามอยู่เรื่อยไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าสิต้องเฮ็ดอ่าพัฒนาจั่งใดเพื่อให้ได้แฟนคลับเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นี่คือโจทย์ที่สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะว่าแต่ละวง หลังจากนี้เป็นต้นไปเพิ่นก็คงสิพัฒนาเช่นเดียวกันบ่แม่นแค่เพียงว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สิต้องพัฒนาบ่ว่าสิเป็นชุดการแสดง ฉากหลัง เครื่องเสียง การแสดง ทุกสิ่งทุกอย่างสิต้องพัฒนาขึ้นครับ เพื่อหยังครับ เพื่อรักษารักษาฐานแฟนคลับ เพื่อเพิ่มฐานแฟนคลับให้มากยิ่งขึ้น หลังจากนี้ก็คงเป็นโจทย์ที่คงหนักพอสมควรครับกับทีมงาน แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้างานนี้ทำได้ คิดดูว่ามูลค่าจะมหาศาลขนาดไหน ณ ปัจจุบันนี้ก็มีมูลค่าไม่น้อยครับ ถือว่าเป็นเป็นการสร้างรายได้และก็กระจายรายได้พอสมควรครับ มื้อใดที่มีทีมงานที่มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงรอบๆข้างพ่อค้าแม่ค้าทุกคนยิ้มมีความสุขเพราะอิหยังครับเพราะพ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนที่เขามาชื่นชมหลายครับหลักหมื่น ดังนั้นก็เฮ็ดให้รายได้กระจายไปหาหลายๆคน แล้วเป็นรายได้ของวง เป็นรายได้ของอ่าสมาชิกในวง ถ้ามีเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่ารายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ นี่ก็คือเป็นโจทย์ที่ที่ต้องคิดให้หนัก แล้วก็แก้ให้มันได้ เชื่อว่า FC หลายท่านคงเป็นกำลังใจและคอยสนับสนุนอยู่แล้วครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทีมงานว่าสิใช้วิธีการใด สิมีการตลาดแบบใดว่าสิเฮ็ดให้วงเราเนี่ยสามารถที่สิมีการโฆษณาไปเอาง่ายซะให้มันไปได้ทั่วโลก หลังจากที่มันมีการโฆษณาออกไปแล้ว ผมคิดว่า feedback กลับมาแฟนคลับต่างๆก็คงสิติดตามมาคือกัน ผมมองว่าในการของเรื่องของการโฆษณานี่สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะเป็นการโปรโมต โปรโมตให้เขารู้ว่าคืออิหยัง โดยมีหล้าน้อยเป็นตัวหลัก นำทีมโดยบอสโจจั่งซี้ผมว่า เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไป เป็นหยังคือว่าเป็นงานหนักครับ อย่าลืมนะครับว่าทีมงานยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องก็ยังถ่ายบ่ทันแล้ว แล้วต้องมีการฝึกซ้อมวง ก่อนที่สิฝึกซ้อม ก็ต้องมีการวางแผนก่อนครับว่าสิเฮ็ดจั่งใด อ้าว การโชว์คุณจะทำยังไงนะ เจ้าสิวางสกริปต์จั่งใด ไผสิเว้าอิหยังแหน่ ไผสิออกตอนใด ไผสิร้องตอนใด ใส่ชุดอิหยัง การซ้อมเต้น ซ้อมจั่งใดจั่งใด เพลงใดแหน่ ผู้ใดสิออกแหน่ ตลกสิเฮ็ดจั่งใด สินำเสนอจั่งใด ผู้ใดเล่นจั่งใด ผู้ใดสิเป็นตัวหลัก ตัวโชง ตัวตก ตัวหยัง เพิ่นก็สิมีการวางแผนบ่น้อยครับ โจทย์อยู่ข้างหน้ายากครับ เพราะว่าหยัง มันด้วยเวลา เราอาจจะมองว่าการพัก เวลาการพักนี่สองสามเดือน เราในมุมมองของแฟนคลับอาจจะมองว่าโดนครับ แต่ผมเชื่อว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงสิ คงสิบอกว่า อู้ ต้องทำงานแข่งกับเวลาทุกนาทีครับ นาทีต่อนาทีครับ อาจจะถ่ายหนังแล้วก็ต้องมาซ้อมวง ซ้อมดนตรี ซ้อมทีมงานอิหยังทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่าง วางแผนวางระบบใหม่ โอ้โฮ ครับผมยังมองบ่เห็นภาพเลยว่าเพิ่นสิเอาวิธีการใดในการบริหารตรงนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จนกว่าสิถึงมื้อเปิดวง หนักหน่วงครับ ดังนั้นกำลังใจคือสำคัญที่สุดครับ เอฟ ซี เรา แล้วก็ อ่า วง ถ้ามันเกิดขึ้นมาได้ก็อย่างที่ผมว่านั่นล่ะ มัน มันเป็นรายได้มหาศาล ดังนั้นการทำงานตรงนี้ก็ต้องทุ่มเทให้เต็มที่ เอาใจช่วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ได้มีหยังอื่นใดครับ นอกจากกำลังใจส่งไปให้ เพราะที่มาเว้ามื้อนี้ก็คือหมายความว่า เรามองเห็น กลัวที่มันจะเป็นเหมือนที่เราคิด ก็เลยคิด ก็เลยมาบอกว่า เออ ย้านมันเป็นไปบ่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ล่ะครับ โอ้โฮ ปังครับ ปังปังปังไปกว่านี้อีกแน่นอนครับ บทสรุปของแต่ละฤดูกาล สิไปเบิ่งมื้อปิดวงนั่นล่ะครับว่า ฐานแฟนคลับมันเพิ่มขึ้นไหม อย่างปีที่แล้ว ยอดมาลัยเนาะ เอาง่ายๆเทียบจากยอดมาลัยสามล้าน มาปีนี้มาสี่ล้านกว่า ก็ถือว่ายอดเพิ่มขึ้น ยอด เอฟ ซี เพิ่มขึ้น นี่คือเป็น เป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกว่า โอ้โห ความนิยมชมชอบเพิ่มมากยิ่งขึ้น บ่แม่นว่าปีที่แล้วสามล้าน มาปีนี้ล้านห้า ล้านสาม ไม่ใช่ครับ นี่คือ อ่า ความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะต้องรักษามาตรฐาน ไม่ใช่ว่ารักษามาตรฐานอย่างต้องเพิ่มคุณภาพ รักษาแฟนคลับ ฐานแฟนคลับ และก็ต้องเพิ่มฐานแฟนคลับขึ้นไปอีก มันโจทย์ยากอีหลีครับ เพราะว่าสิต้องดูแลเอาใจ บ่แม่นว่าเอาใจคือสิเฮ็ดจั่งใดให้ยังคงคอนเซปต์ ยังยังยังเฮ็ดให้ FC คนอ่า FC เก่าๆเราเนี่ย ยังบ่หนีไปไส และสิต้องเฮ็ดให้ FC หน้าใหม่ๆเข้ามาติดตามอีก โอ้โฮ เอาใจช่วยครับ แค่เรามองภาพแค่นี้นะเรายังว่ามันยากนะครับ แต่ผมก็เชื่อความสามารถของบอสโจครับ เชื่อความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหล้าน้อยเรานี่ ผมว่าเป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่เรามองว่าเป็นไปบ่ได้แต่น้องอุ๋งอิ๋งทำได้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำได้ เป็นหยังเรื่องนี้สิเฮ็ดบ่ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดมันต้องเกิดขึ้นจากแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานของเรานี่แหละครับ ทีมงาน FC ที่สิคอยส่งกำลังแรงเชียร์ให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ ผมอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตได้ด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่ามันยากอีหลีครับ หนังก็บ่รู้ว่าสิอ่าสิสิไปแสดงกันไปซ้อมกันยามใดกว่าสิแล้วจักสิแล้วจักสิหยังอีก อู้ ผมว่าใช้เวลาใช้เวลาดังนั้นเอาใจช่วยครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เพราะว่ารู้ว่าเมื่อยแรงครับ เมื่อย เป็นกำลังใจให้ทีมงาน เป็นกำลังใจให้หล้าน้อยให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจนนะครับเด้อ จั่งใดก็ได้ เพื่อพ่อแม่ FC เพิ่นก็รออยู่นะครับ สวัสดีครับผม